ก็ถือว่าผูกพันมากครับ ทำงานกันมา 3 ปีแล้วก็ทาง Mitsubishi Electric กันยงวัฒนาเขาก็ดีนะครับ ดูแล้วอบอุ่นดีแล้วก็ ดูแลผมดีด้วยครับในเรื่องของการทำงานด้วยหรือส่วนตัวด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอย่าง
เมื่อกี้ present บนเวทีมีมิวสิกวิดีโอความผูกพันที่ทำงานร่วมกันมาด้วยเป็นไงฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ดูแล้วน่ารักดีครับ
สำหรับ
ดูแล้วอบอุ่นดีนะ ในแบบของหนังโฆษณาอะไรเงี้ยว่าถ่ายทอดว่าจริงๆแล้วทาง Mitsubishi Electric เนี่ยเหมือนไม่ได้ให้เขาความเย็น ให้ทั้งความสุขแล้วก็รอยยิ้ม
ค่ะ
กับประชาชนกับสังคมไทยมานานแล้วอะไรเงี้ยครับ
เรียกว่าเป็นครอบครัวไปแล้วใช่ไหมคะตอนนี้
อย่างการพัฒนาด้าน
ใช่ เป็นเหมือนครอบครัวไปแล้ว <laughs> อยู่นานมากครับ
อยู่มา3 ปีความพัฒนาเรื่องผลิตภัณฑ์ของเขาอะไรเงี้ยค่ะพี่โป๊ปเห็นอะไรบ้าง
ก็จริงๆเขาก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ เรื่องของประหยัดพลังงาน เรื่องของรักษาสิ่งแวดล้อมก็คือทำให้ทันสมัยกับยุคปัจจุบันว่าคนเนี่ยใช้ชีวิตยังไงอยู่บ้านแบบไหน ออกจากบ้านบ่อยไหมแล้วประหยัดพลังงานยังไงเขาก็จะพยายามคิดค้นและพัฒนาให้ผลิตภัณฑ์ของ Mitsubishi Electric เนี่ย ดีแล้วก็ เหมาะกับคนในสมัยเนี้ยครับ
เรียกว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ต่อเนื่องเลยไหมคะ
ก็อาจจะสัก
ตลอด
4-5 ปี
เออ
<laughs> ไปเรื่อยๆครับ ถ้าสมมติว่าเขายังให้ความไว้วางใจอยู่ครับ
ค่าตัวละฮะเพิ่มขึ้นทุกปีไหมฮะ
ไม่ครับไม่เพิ่มครับ คือผมก็ ทำงานเหมือนครอบครัวมากกว่า ก็คือถ้า ทางเขาให้ใจเราเราก็ให้ใจเขา
จริงๆพี่ป๊อปคิดว่าอะไรถึงทำให้เขาตัดสินใจเลือกเราเป็นพรีเซนเตอร์ต่อเนื่อง
ก็ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะ <laughs> แต่เราก็พยายามที่จะ รักษามาตรฐานในการทำงานของเราอะครับ อย่างเช่นทำงานให้ดีซื่อสัตย์ซื่อตรงแล้วก็ ไม่ทำอะไรที่มันไม่ดีอะครับ ก็เลย ก็พยายามทำตัวเองให้ดี แต่ว่าผลตอบรับเป็นยังไงก็อันนั้นแล้วแต่ ทางสิ่งต่างๆที่เข้ามาครับ ก็ทาง Mitsubishi ก็อาจจะ เห็นว่าผมเหมาะกับผลิตภัณฑ์นี้ครับ
พี่โป๊ปครับอย่างก่อนหน้านี้พี่โป๊ปก็หายไปเลยจากงานอีเวนต์
อืม
จริงๆก็หายไปมันก็เป็นช่วงที่อาจจะ จังหวะชีวิตมั้งครับ แล้วผมก็อาจจะถ่ายละครด้วยตรงกับเสาร์อาทิตย์ด้วยอีเวนต์ก็ อาจจะตรงกันกับคิวละคร แล้วก็ตามปกติอะฮะอย่างที่เคยบอกไปก็ นักแสดงก็เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีทางเลือกเยอะขึ้นอย่างเงี้ยครับ
จริงๆมีแบบว่าอีเวนต์ติดต่อมาเยอะไหมคะแต่ว่าไม่ได้รับ
มีบ้างมีบ้างก็มีบ้างแต่ว่าตรงกับคิวละครแล้วก็ บางอย่างก็อาจจะ ไม่ได้ตรงเวลากันอะไรเงี้ยครับ
สุขภาพเราด้วยไหมครับเพราะเหมือนไปผ่าหลังมาอะไรมา
ไม่เกี่ยวนะฮะคิดว่าไม่เกี่ยวแต่ก็มีอยู่งานหนึ่งเหมือนกันที่ตรงกับตอนที่เขาผ่าเข่ามาก็
อืม
อันนั้นแหละที่เป็นผลกระทบทำให้ไปไม่ได้จริง
ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้อาการที่ผ่า
ๆตอนนี้ก็ดีแล้วครับเริ่มวิ่งได้เริ่มออกกำลังกาย ได้ปกติมากขึ้นครับแต่ก็ยังไม่100%นะฮะเพราะเข่ามันก็ต้องใช้เวลาอาจจะปีหนึ่งถึงปีครึ่งครับ
มีงาน
คุณหมอมีห้ามอะไรพิเศษไหมครับพี่โป๊ป
แอคชั่นอะไร
จริงๆก็ห้ามนะครับก็คืออย่าเพิ่งไปกระโดดหรือไป เล่นบอลตอนนี้ก็ยังไม่ได้
เออ
<laughs> แต่ก็อยากเล่นเพราะว่า
เออ
ปกติเราเล่นบอล
อยากออกกำลังกายไงเพราะไม่งั้นเราก็อ้วนไงที่สำคัญก็คือเราก็ต้องมีวิธีออกกำลังกายและสนุกด้วยวิธีนี้แหละเราชอบเล่นฟุตบอลแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้วิ่งก็ว่ายน้ำเอาวิ่งตามฟิตเนสเอาอย่างเงี้ยครับ
แต่การขาดหายขาดนี่คือยังมี
เป็นปีไหม
อยู่ใช่ไหมคะ
เขาบอกได้90%นะ
แต่ไม่ถึง100%
ใช่ไม่มันไม่อะไรที่เสียไปแล้วมันก็คงไม่กลับมาเหมือนเดิมนะฮะ
โอกาสเล่นบอลของเรายังมีไหม
มีครับมี <laughs> เล่นบอลได้ครับแต่ว่า
มีเขต
อาจจะแบบว่าไม่ได้เล่นแบบเหมือนตอนเด็กๆเหมือนตอนอะไรอย่างเงี้ยที่เล่นเร็วๆหรือว่าวิ่งแรงๆได้ใช่อย่างนั้นครับอาจจะ
ไปปะทะปะทะอะไรอย่างเงี้ย
อย่าง
ต้อง
งานแสดงถ้าเป็นพวกคิวบูอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะรับได้ไหม
คิวบูเหรอฮะคิวบูก็ผมว่าน่าจะได้อยู่นะแต่ว่าอาจจะต้องช่วย save หน่อย อย่างเช่นอาจจะต้องมี stand-in บางท่าหรือบางฉากที่มันหนักจริงๆแล้วเราเล่นไม่ได้อย่างเงี้ยก็ต้องมีอย่างนั้นแต่ถ้าให้เล่นทุกอย่างคงไม่ได้ฮะ
ถ้าจะมองว่าปีนี้ก็คือเหมือนต้องงดเรื่องผาดโผนไปก่อนทั้งปีอย่างนี้ได้ไหมคะ
อาจจะปีนี้ก็เต็มแล้วแหละ <laughs> ก็มีทั้งบุพเพแล้วก็มีทั้งพ่อยุ่งลุงไม่ว่างที่เล่นกับมิวด้วย ก็คงจะไม่ได้เล่นเรื่องอื่นอยู่แล้วปีนี้
แสดงว่าก่อนหน้านี้ก็คือเหมือนต้องหยุดละครไปรักษาตัวก่อน
ประมาณสัก3 เดือนเลยฮะก็คือแทบจะไม่ได้ถ่ายละครเลยตอนหลังจากผ่าตัดมาก็ นอนอยู่บ้านรักษาตัวเองครับ
คือ3 เดือนนั้นมันเป็นแผนที่เราวางไว้แล้วหรือว่ามันแบบ
วางไว้แล้วใช่เพราะว่าปิดจากเลือดรักทรนงก็ มาต่อที่บุพเพเลยแต่ก็ขอบุพเพว่าผม ขอไปรักษาตัวเองก่อน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยฮะประมาณนั้น
ยังอยู่บ้าน
อันนี้เขากระทบกับกองเขาไหมฮะตอนนั้น
ก็กระทบนะเพราะว่าก็เขาก็ถ่ายไม่ได้อะ <laughs> ก็เบลล่าก็แบบว่า พี่โป๊ปอย่าเจ็บอีกนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนั้นก็แซวๆกันในกอง
เอออย่างนี้เราเบื่อบ้างไหมครับพี่โป๊ปพอแบบต้องอยู่บ้านไม่ได้ทำงานจากคนเคยทำงาน
โอ้ก็เบื่อผมเบื่ออยู่แล้วอยู่บ้านปกติก็ทำงานตลอดได้ออกกำลังกายตลอดก็กลายเป็นว่าต้องอยู่บ้านไม่ได้ทำงาน มันเหมือนก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนะชีวิตตอนนั้นครับแต่ตอนนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วฮะ
ถ้าถามว่าช่วงที่
พี่ติ๊กเหรอ
เจ็บอยู่มีสาวมาดูแลไหมคะ
สาวเหรอ มีแต่แม่แหละมีแต่แม่กับพี่สาวเนี่ยแหละ
เออ
ก็ไม่มีใครมาดูแลนะฮะครับก็ไม่มีใครดูแล ก็ไม่ได้คุยผมก็ไม่ได้คุยกับใครเป็นพิเศษอะไรเงี้ยก็คือก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วครับปกติเรื่องของสาวๆนะฮะ
อ่า
ก็คือ
ยังคิดยังมีครอบครัวไหมโป๊ปจริงๆ
<laughs> คิดจะมีครอบครัวไหมเหรอ จริงๆไม่มีภาพตัวเองแต่งงานนะจริงๆไม่มีนะแต่ก็หมายถึงว่าบางคนก็มีความฝันไงว่าเออต้องแต่งงานต้องอะไรแต่เราก็ยังไม่มีแต่ก็อาจจะแต่งก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่รู้อนาคตจริงๆ
อื ม
แต่ถ้าสาวพิเศษยังไม่มีใช่ไหมคะ
เออ สาวพิเศษยังไม่มีครับเดี๋ยว ก็ คิดว่าให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะ
ถ้ามาก็มานะ
ถ้ามาก็มาถ้าชอบเจอคนนี้แล้วถูกใจทุกอย่างก็คงจะ
ก็ใจ
ชอบก็คงจะคบจริงๆนะครับ
คือเราเป็นคนเรื่องเยอะหรือว่ายังไง
อย่างคุณแม่ล่ะครับเร่งไหมเพราะว่าพี่โป๊ปก็แบบเป็นลูกชาย
ชายด้วย
แม่ไม่ได้เร่งฮะก็ไม่ได้เร่งอะไรก็ ใช้แม่เขาปกติเขาก็เป็นคน นิ่งแบบไม่ได้หวือหวาอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็คือใช้ชีวิตทำบุญของเขาไปเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้กับผมเลยฮะ
แสดงว่าเราก็เป็นคนเลือกเยอะพอสมควรใช่ไหมครับสาวที่แบบจะมาเป็นคู่ชีวิตเรา
เลือกเยอะไหมเหรอ มันก็ไม่อยากจะเลือกเยอะนะแต่ว่ามันบางทีมันยังก็ยังเป็นแค่เพื่อนกันอยู่แค่ประมาณนั้นนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันโชคชะตามั้ง
เออ
แสดงว่าตอนนี้
ชะตาชีวิต
มีคุยแต่ว่าก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
ใช่ก็มีคุยบ้างครับก็ยอมรับนะครับ
คนสองคนเนาะ
คนในวงการไหม
ก็คนไม่ครับ
คนสองคน
<laughs> คนสองคน จำนวนนี่อย่ารู้เลย
เออ
<laughs> จำนวนนี่อย่ารู้เลย
ก็
เออแล้ว
นะฮะ
เป็นเพื่อนๆ
ในวงการหรือนอก
เป็นเพื่อนเพื่อน
กันหมด
วงการ
กัน
เออ
ก็นอกวงการครับ
เออ
ไม่มีโอกาสคนไหนจะมาเด่นหรือพัฒนาขึ้นมาได้
อย่าง
ก็จริงๆเขาก็เป็นคนดีนะหมายถึงว่าคนที่คุยกันก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเราก็ไม่รู้หรอกว่าสุดท้ายแล้วเรา จะคบกับคนนั้นไหมหรือยังไงอย่างเงี้ยครับก็ เอาเป็นว่าก็คุยกันไปเรื่อยๆดีกว่าให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าครับ
ไม่ได้
พี่โป๊ปทำไมถึงเลือกคุยแต่คนนอกวงการนะครับ
คนในวงการก็ไม่ได้เจอใครอ่ะเจอก็เป็นเพื่อนกันทำงานด้วยกันหมด
เออ
ก็เลยไม่รู้จะไปคุยกับใครแบบไหน
แล้วอย่างนี้เขาจะเข้าใจการทำงานของเราไหมที่แบบมันไม่เป็นเวลาอะไรเงี้ย
อ๋อเข้าใจครับก็ส่วนใหญ่คนอื่นก็ คือเราก็ไม่ได้คุยกันจริงจังถึงขนาดว่าต้องคุยทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ก็คุยกันบ้าง คิดถึงกันก็ไลน์หากันอะไรประมาณเนี้ยครับปกติ
มาละครเรื่องใหม่ที่เพิ่ง fitting ไปกับมิว
ครับ
หลายคนมองว่าจะกลับมาเรียกกระแสจิ้นกลับมาอีก
เรียกว่ากระแสคู่จิ้นกลับมาเลย
ก็จริงๆผมก็หวังว่า จะดีออกมาดีมากนะครับเพราะว่าอ่านบทแล้วสนุก เป็นเรื่องของแบบ มันเป็นเรื่องของความรักที่มีเด็กคนหนึ่งมาผูกไว้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วมิวเขาจะเป็น เหมือนกับคนที่อยู่ที่เนอร์เซอรี่ คอยดูแลเด็กประมาณนั้นก็ดูเรื่องแล้วน่ารักครับ
ได้ตาม
ดูเรื่องน่ารัก
กระแสไหมคะพอเปิดตัวแบบเหมือนเรา fitting ปุ๊บกระแสแฟนๆคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
ก็เห็นบ้างก็ไม่คิดว่า จะมีคนสนใจ เยอะนะครับเรื่องนี้ก็แฟนคลับก็รอให้ผมเล่นคู่กับมิวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ มิวก็ไม่ได้เล่นกันนานแล้วเนาะหลายปีแล้วก็ไปเป็นจิ้นกับพระเอกคนอื่นหลายคนแล้วเนาะ
เออใช่ เออ
ก็หวังว่ากลับมาคราวนี้ก็ จะ น่ารักอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าไม่ต้องจูนเลยใช่ไหมคะรู้ใจ
รู้ใจกันแล้วเล่นกับมิวก็เล่นมาสองเรื่องแล้วก็ร่วมงานกันมาบ่อยแล้วครับก็คิดว่าไม่มีปัญหาครับกับมิวครับ
จะได้ดูเมื่อไหร่คะ
ผมไม่ทราบนะยังไม่เปิดกล้องเลยเนี่ยจะเปิดกล้องเร็วๆเนี้ยครับ
เออ เออ